Three, two, one, zero.
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นางสาวศุภัทสิริ แสนบุญศิริ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านท่าเปือยบุญเกื้ออุปถัมภ์ ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สัญชาติไทย เชื้อชาติไทย ศาสนาพุทธ ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ หนึ่งสี่แปด หมู่ สอง ตำบลธาตุ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร รหัสไปรษณีย์ สี่เจ็ดหนึ่งสองศูนย์ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านท่าตาลเดี่ยว จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนมัธยมวานรนิวาส ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ประวัติการรับราชการ เข้ารับข้าราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านท่าเปือยบุญเกื้ออุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง การประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม หมวดที่ หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่งจุดหนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีระเบียบวินัย รักษากฎระเบียบ และข้อตกลงของโรงเรียน การแต่งกายสุภาพเรียบร้อย แสดงออกทางอารมณ์อย่างเหมาะสมต่อผู้บังคับบัญชา ผู้เรียนและเพื่อนร่วมงาน หนึ่งจุดสอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม โดยยึดหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิต คุณธรรมที่ยึดถือปฏิบัติ เช่น พรหมวิหารสี่ ปฏิบัติหน้าที่ตามบทบาทข้าราชการครูในฐานะพลเมืองที่ดี หนึ่งจุดสาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการประพฤติปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพครู พัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง มีความสนใจติดตามด้านการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ การเมือง สังคม และมีความศรัทธาในวิชาชีพ หนึ่งจุดสี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจและเรียนรู้ในหลักเศรษฐกิจพอเพียง ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต เช่น มีความพอประมาณ อดออม รวมทั้งปลูกฝังคุณค่าและความสำคัญต่อผู้เรียน หนึ่งจุดห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลา สอนเต็มเวลา ไม่ทอดทิ้งผู้เรียน เตรียมการสอนให้พร้อมอยู่เสมอ มีความยุติธรรม ให้ความสำคัญกับความแตกต่างระหว่างบุคคล ไม่ลำเอียง รัก และเอาใจใส่ผู้เรียนอย่างเสมอภาค หนึ่งจุดหก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ไม่สร้างความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพครู ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเต็มใจ มุ่งมั่นสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้การพัฒนาวิชาชีพเป็นที่ยอมรับของสังคม หมวดที่ สอง ด้านการปฏิบัติงาน สองจุดหนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ตามแนวทางของสถานศึกษาที่กำหนดไว้ มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ มีการวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย เลือกใช้สื่อการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์การเรียนรู้ และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สองจุดสอง การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนที่อบอุ่น มีความเห็นอกเห็นใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สร้างเจตคติที่ดีต่อการเรียนการสอนของผู้เรียน ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สองจุดสาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าใฝ่หาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ ทั้งการอบรม และการค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ต และสนใจความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ สองจุดสี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ามีจิตสาธารณะ เสียสละ ยอมรับความเห็นของคนอื่น มีความสามัคคี เข้าร่วมประชุม อบรมอยู่เสมอ ร่วมแลกเปลี่ยนกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อแก้ไขปัญหาผู้เรียน และสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ยึดประโยชน์ทางราชการเป็นหลัก สองจุดห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป งานบริหารวิชาการ งานบริหารบุคคล งานบริหารงบประมาณ ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม สองจุดหก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าศึกษาและทำความเข้าใจเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อนำมาปรับใช้ในการทำงาน การจัดการเรียนการสอนเพื่อดึงดูดความสนใจแก่ผู้เรียน และเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น